รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไง
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะกินกันปรับพร้อมแล้วแขกรับเชิญวันนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์อีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเรียกร้องนะฮะคือไงต้องมารายการพี่เอกกี้นะฮะแน่นอนวันนี้ต้องฟินแบบจิ้นแบบเวอร์เลยนะฮะตามคอนเซ็ปต์ของรายการนะฮะขอต้อนรับBounPrem สวัสดีครั
สวัสดีคร บสวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะผลงานทั้งคู่ต้องบอกว่าจิ้นแล้วก็ฟินเวอร์วันนี้เนี่ยนายเอกเขาเรียกว่านายเอกหรืออะไรนะ
อ่า
พระเอกนะ
พระเอกนายเอกอ๋อเวลาที่เขาจะเรียกอย่างนี้เขาจะเรียกนายเอก
ใช่
ใช่อันนี้
เขาจะเรียก
พระเอกอะไรอย่างงี้
พระเอก
พระเอกนายเอกวันนี้ให้สลับบ้าง
อ่
อ่า
ให้เราเป็นพระเอก
า ผมถนัดเลยอย่างเงี้ย
ให้เราเป็นนายเอกโอ้ยคุณถนัดขยับเชื่อเล็กน้อย เราจะไม่เรียกBounPremแล้วนะ
เรียกว่า
ให้เรียกเปรมบุญ
อ่าถูกใจ
อ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นพระเอกแล้วเป็นนายเอก
รายการผม
อ่า
อืม
อ่าให้เขายอมเขาหน่อยยอมเขาหน่อยแบบเป็นพระเอกมานานแล้วแล้วเขาแบบงงแงอยากเป็นอยากเป็นพระเอก
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้งองแงเลยไม่ได้งองแงเลย
บ้าง งอแงตัวเองงอแงแบบนี้
พระเอกพระเอกพร้อมแล้ว action
อืมกี่ห่อดีนะ โอ้เธออีกแล้ว
กินอีกแล้ว
ก็ ถ้ามันไม่กินแล้วมันโง่อ่ะจำข้อสอบไม่ได้อ่ะ
ถ้าโง่นักอ่ะ เดี๋ยวกูติวให้
อย่างตียิ่งอย่างเฮียนี่เราจะติวให้ ว่าแต่ เฮียคิดค่าติวเท่าไหร่อ่ะ
สูงมากเลยสูงมากเลยไม่ยอมให้กันเลยอ่ะเอาใหม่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 
เป็นเป็นนายเอกเวอร์ชันสูงอ่ะ
อะไรอ่ะ
สูงอ่ะ
ได้
ได้ได้ได้เลยค่ะ กูคิดค่าตัวห้องนี่แหละ
แค่นี้ก็มีล้อผมเหมือนตัวเองสิเอออ่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นนะฮะคือพี่จะถามคำถามให้ทั้งสองคนนี้ตอบ
ครับ
โดยชูหน้าคนคนนั้นขึ้นมาอ่า พร้อมนะ
ครับผม
คุณเปรม
ข้อที่หนึ่ง ใครตื่นเช้ากว่ากัน
บุญครับ
อาบุญ
ใช่
อ๋อเหรอ
คือเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะเป็นคนที่นอนดึกแล้วแบบง่วง
ยิ่งงงเงีย
แสดงว่าเคยนอนห้องเดียวกัน
ที่ซาว ใช่แบบว่า เวลาไปรับเขาที่คอนโดอย่างเงี้ยเขาจะแบบต้องไปรอเขานานสักพักบางบางวันก็โทรไปอ๋อยังไม่อาบน้ำเลยเพิ่งตื่น
เฮ้ย
อุ๊ยทำไม
ไม่ไม่ก็แบบโทรไปแล้วแบบอ่ารับนะแต่นอนต่อ
ปล่อยเขารอไปแล้วกัน
ห้องรกไม่ไหวไม่อยากขึ้นแล้ว
ต้องไปทำความสะอาด
<laughs> ไม่เคยทำความสะอาดเลยต้องรอแม่
ไม่ได้นะคะเปรม
ครับผม
ต้องสะอาดสะอาดนะลูก
โอ้ยผมสะอาดอยู่แล้วแต่ผมตั้งใจสกปรกตอนเข้ามานี่แหละ
โอ้ โอ้ละละละ
จะให้เขามาเก็บห้องให้
อุ๊ยอืมอืมอ่าอุ้ยหลุดอ่ะอ๋อใครนอนดึกกว่ากันหนึ่งสองสาม อ่านี่ไง
เอมใช
นอนดึกก็เลยตื่น
ค่รับ
เขาแบบจะชอบแบบนอนตีสองตีสามตลอดอะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็เกินครับผม
ทำไมอ่ะ
อืม
ชอบกลางคืนครับ
รู้ยัง
ปกติส่งข้อความคุณนายเขา
มา ไม่อะ
ไม่จะพูดว่าไม่สิมันต้องมีบ้างเฮ้ยคุณนายนะเว้ยอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างก็ก็ก็มีบ้างถ้าก็ฝันดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับผม
เอาฝันดีแล้วเราเราก็เลย
ใช่
ก็ฝันดีครับผม
ก็ฝันดีแล้วก็นอนตีสามตีสี่
อ่าก็คืออาชีพอย่างเรามันต้องทำงานเช้าไงเปรม
ใช่ครับผม
เออ
มันไม่ใช่ทำงานคืน
ก็ลงไม่หัว
เอออะไรนะ
โอ้โหก็ลงไม่หัว
ใครอ้อนเก่งกว่ากันหนึ่งสองสาม โอ้ย
บุญ
อ้อนยังไงเขาอ้อนชอบอ้อนยังไงอ้อนยังไง
ญี่ปุ่นนะ คือเขาชอบมาแบบอย่างเช่นเวลาเราไปทำงานเราจะเจอเขาใช่ไหมเขาจะแบบขอยอกหน่อยขอ
อืม
อืม
เกาขออะไรอย่างนี้หน่อย
คือบุญเขาเป็นคนที่แบบว่า
แล้วก็จะ
อะไรอะ
ขอกอแก่หน่อยอย่างเงี้ยเป็น
เออขอเกาแก
กอแกะ
เป็นคนชอบกอแก่แบบอย่างเงี้ย
หน่อยแล้วก็แบบ มาแบบ
เออ
เกาคางบ้างอะไรอย่างงี้
อืม
งงงง
บ้าง
ใช
มันน้ำห่มันไส้หรือมันแบบเขาเรียกว่าอะไร
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน
ไม่ใช่หมั่นไส้สิเขาต้องเรียกว่าหมั่นเคี้ยว
เออไม่ผมเป็นคนแบบชอบเข้าไปเลยแบบอย่างเงี้ยแบบเขาของกอแก่หน่อยอืม
อันนี้ต้องถามเขาเลยฮะ
เออแล้วไงแล้วไงเราก็รู้สึกว่าปุ๊บ
อืมอืมอืม
แล้วก็
ใครงอนเก่งกว่ากัน
หนึ่งสองสาม
อีกแล้ว
<laughs>
ทำไมงอนเรื่องอะไรส่วนมากงอนเป็นเรื่องอะไร
เป็นคนโตๆที่แบบใจน้อยขี้น้อยใจอะไร
เออเออ
<laughs> ไม่ใช่ขี้น้อยใจแบบ
เอาล่าสุดที่น้อยใจ
คิดมาก
คิดมากใช่
เปรม
เป็นคนขี้คิดมาก
เป็นคนคิดมากอะไรอย่างงี้
แต่เราง้อเขายังไง
ก็เขาเดินมาง้อผมก่อนครับ
ใช
อ้าวตัวเอง
่
คือ
น้อยใจแล้วก็งอนแล้วก็เข้าไปง้อเขา
แล้วแบบคือเราอะรู้ว่าเราแบบเวลาเราน้อยใจแล้วเราจะงี่เง่าไงเออแล้วเราก็แบบทำไม่ดีใส่เขาไปพอถึงเวลาเออเราก็เลยแบบเออไปไปงอเขา
เออเออ อ๋อ ก็คือ เหมือนเราก็ทำผิดก็เลยไปง้อ่
ใช เพราะเรารู้ว่าเราผิด
งงมาก
เอาแต่ใจป่ะเอาแต่ใจไหมมี
ซับซ้อนมากกลายเป็นคนไปง้อเขาก็คือดีอ้างง
ใช่ครับผม
อืม
อ่ะไม่เป็นไรเราเป็นพี่เราทำได้
เออใช่ไหม
เออ
ใคร ชวนไปเที่ยวบ่อยกว่ากัน
<laughs>
อีกแล้ว
<laughs>
บุญ ชอบชวนไปเที่ยวที่ไหนฮะ
ไม่ได้จริงอะเอาเอาป้ายมาหน้าเดียวพอบุญอยู่แล้ว
เอาไปนี้เอาหน้าเดียว
เออ ก็ตอนกลางวันใช่ไหมครับผมเฉพาะตอนกลางวันใช่ไหม
ก็ตอนกลางวันตอนกลางวันพักกลางคืนไว้ไว้ทีหลังก่อนนะไว้เก็บไว้เป็นความลับ
เอาตอนกลางวันก่อน พักกลางคืนเก็บไว้ลูก
<laughs> ก็ไปกินข้าวอะไรไปนั่งร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยไป
อืม อันนั้นคือคนปกติไงคนปกติที่เขาจะนั่งร้านกาแฟแบบพี่เอกพี่เอกนั่งร้านกาแฟนั่งกี่ชั่วโมงครับ
อ่ะปกติ
แต่ถ้านั่งนานๆก็คือถ้าคุยงานก็เป็นชั่วโมงนะ
อันนี้ไม่คุยอะไรเลยไม่ทำอะไรกินกาแฟแก้วเดียวหกชั่วโมงพนักงานอ่ะ
ร้านมันใหญ่อะพี่เอกผมไปนั่งนู่นนู่น
จริง พนักงานเดินไปแล้วอ๋อเก็บเก็บยังคะอ๋อยังอ๋อยังอยู่เลยอยู่แค่เดียวกินก่อนครับ
แก้วเดียวเนี่ยนะคะ
ไม่คือผมอะชอบชอบชอบบรรยากาศคาเฟ่เราชอบไปนั่งแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่ชอบช้อปปิ้งมากกว่ากัน อีกแล้วว่า
ก็บอกแล้วเอามาหน้าเดียวพอ
บุญจะทำทุกอย่างในโลกนี้ที่เป็นสายเปย์มากกว่ากันอีกแล้วจ้ะ
เอามาหน้าเดียวนะ
เปย์ไงบ้าง
ก็ ไม่คือก็อย่างที่พูดอะคือบุญนะแบบเวลาไปไปไหนอะบุญเจออะไรบุญจะชอบคิดถึงคนอื่นแบบเอออยากซื้ออะไรไปให้เขาอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบเพื่อน
เอออย่างที่บอก
ชอบเลี้ยงข้าวอย่างเงี้
เยอะ
เออ
ยแบบมีช่วงหนึ่งเห็นผมผอมอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว
อืมโถ
อะไรเงี้ยเขาจะเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเอากินอะไรผม
ก็อยากให้กินเยอะๆใช่
เออใครขี้ลืมมากกว่ากัน นี่ชัยชนะ <laughs> ปริศนาสุดข้อสุดท้าย
อืม
เธอขี้ลืม
ขี้ลืมครับ
แล้วงานใครต้องเตือน
ไม่พี่บุญจำดีเกินไปอะ
เอา
ผมไม่ผิด
เอ้า
เอา อะไรเนี่ย
ผมมาปกติแต่พี่บุญนะเขาแบบความจำดี
ที่ผ่านมาเขาลืมอะไรลืมบทเหรอหรืออะไร
เออ เขาจะเป็นคนที่ช้ากว่าคนอื่นแบบกว่าจะคิดได้ก็นู่นอะไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบใส่ใจรายละเอียดด้วยมั้ง
อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเขาจำได้อย่างเงี้ย
อ่ะตอนนี้เรารู้จักทั้งคู่มากขึ้นแล้วแต่ว่าช่วงหน้าเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับฝีมือการทำอาหารซึ่งเห็นบอกว่าค่อนข้างเครียด
เครียดก็
เคยทำบ้างไหมฮะทั้งคู่เนี่ย
โอ
เคยครับแต่แต่อย่าถามว่าอร่อยหรือเปล่านะ
้เคยเคย แค่เวฟคุกกี้ที่สำเร็จรูปยังไม่เลย
อุ้ยตาย
แล้วอันอันนี้อัน
ไข่ดาวไข่เจียวทำได้ไหมล่ะ
อันนี้มีสปริงเกอร์ไหมฮะ
ไม่ไข่ดาวไข่เจียวทำได้ไหมล่ะ
ทำได้
ทำได้
อันนี้ก็ไม่ได้ยากเพราะนี่อ่านพื้นๆจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามช่วงหน้าฮะ
ได้ ครับผม
เครียดแล้วตอนนี้เครียดแล้ว มะนาวหั่นด้านไหนตัวมะละกอทอดที่พี่บุญเป็นคนทำใช่แล้วก็ตั่วยำเนี่ยผมกับพี่บุญช่วยกันทำครับ
ใช